โอ้โห นี่บ้านแมวเหรอเนี่ยฮะ นอนเรียงรายกันเต็มเลยลูก นอนเรียงรายกันเต็มเลยแมงวิเศษก็เคี้ยวหมากกินหมากอีกแล้ว วิเศษก็กินหมากอีกแล้วยินเสียงแม่พูดอ่ะส้มซ่าด้วย โอ้โห นอนเรียงรายกัน เยอะมากเลยนะลูกนะ ดู ครับครับโอ้ยได้ยินเสียงส้มซ่าแล้ว ครับ ส้มซ่า ระวังหางระวังหางลูกส้มซ่าระวังหาง โดนงำลูก มีข่าวดีมาบอกนะคะ มีข่าวดีพร้อมกับข่าว เหนื่อยใจอีกข่าวด้วยขึ้นมาอีกนะคะมีข่าวดีนะคะข่าวดีก็คือ น้องแมวที่ป่วยเป็นโรคไตแล้วก็ ตาบอดสองข้างนะคะน้องได้บ้านแล้วนะคะ จากครูนุ้ยที่มหาสารคามนะคะ ครูนุ้ยจะไปรับด้วยตัวเองที่รังสิตเลยนะคะไปรับน้องด้วยตัวเองนะคะ โหดีใจมากๆเลยนะคะครูนุ้ยโทรมาวันนี้นะคะแม่เกียงต้องกราบขอบคุณคุณครูนุ้ยมากๆเลยนะคะที่เมตตารับน้องไปดูแลนะคะแม่เกียงก็ให้ครูนุ้ยคุยกับ เจ้าของแมวเรียบร้อยแล้วนะคะให้เขาคุยกันเองนะคะว่ายังไงรับกันยังไงที่ไหนยังไงนะคะ ก็ ตอนนี้ก็แต่ก็ยังเหลือน้องอีกห้าชีวิตนะคะที่ ยังไม่ได้บ้านนะคะถ้าท่านไหน สนใจรับน้องห้าชีวิตนะคะแต่ขอเป็นบ้านที่เลี้ยงระบบปิดและเลี้ยงน้องจริงๆนะคะ ขอ อีกห้าชีวิตนะคะของบ้านน้องแมวเนี่ยค่ะถ้าท่านไหนพร้อมก็ทักมาหาแม่เกียงได้นะคะรับน้องไปดูแลนะคะแม่เกียงก็จะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ และก็มีข่าวเหนื่อยใจอีกข่าวหนึ่งนะคะก็คือ เป็นข่าวที่ แม่เกียงต้องตัดสินใจทันทีทันใดเลยนะคะ คือ พอน้อง ที่ตาบอดได้บ้านใช่ไหมคะ สักพักหนึ่ง ก็มี เอฟ ซี ทักแม่เกียงมานะคะ บอกว่าและส่งรูปมาด้วยนะคะ บอกว่าเจอน้องแมว น่าจะอายุประมาณเดือนกว่าๆนะคะตาบอด ทั้งสองตัวนะคะ ตอนนี้เขาเอาไว้ ใต้ถุนบ้านที่สุพรรณนะคะใต้ถุนบ้านแล้วยุงก็เยอะเขาก็กางมุ้งให้นะคะก็ให้กินข้าวกับปลากระป๋องไปว่างั้นนะคะ แม่เกียงไม่รีรอเลยอันนี้แม่เกียงบอกว่าเอาน้องมาส่ง ที่กรุงเทพได้ไหม แม่เกียงทนไม่ได้จริงๆอันนี้แม่เกียงบอกตรงว่าแม่เกียงทนไม่ได้เลยนะคะแม่เกียงบอกว่าเอาน้องมาส่งที่กรุงเทพเลยได้ไหม เขาบอกว่าเดี๋ยวจะให้พี่สาวพี่สาวเขามาขายของที่สวนจตุจักรให้พี่สาวเอามา กรุงเทพนะคะแม่เกียงก็จะต้อง รับน้องไว้ก่อนนะคะน้องสองตัวอายุแค่เดือนกว่าๆนะคะตาบอดสองข้าง คนที่เจอเจอน้องที่กอไผ่นะคะ คนที่เจอเนี่ยเจอน้องที่กอไผ่ ตอนแรกอ่ะแม่เขาออกมาเดินเดินเดินกินข้าว ข้างนอกนะคะเดินร้องนะคะแล้วก็ร้องเหมือนเหมือนให้เจ้าให้ให้ให้คนเนี้ยตามไปดูที่กอไผ่ ก็ไปดูก็เห็นลูกแมวนะคะตาบอด คิดว่าสันนิษฐานกันนะคะคิดว่า แม่ก็คงจะคาบลูกอ่ะหนีหมาเพราะว่าหมาเยอะนะคะหมาบ้านนี้ก็มีก็มีหกเจ็ดตัวด้วยนะคะหมาที่บ้านหลังเนี้ยเขาเลี้ยงไม่ได้ก็เพราะว่ามีหมานะคะ หกเจ็ดตัวแล้วแม่เขาคงคงคาบลูกอ่ะ เข้าไปในกอไผ่นะคะ แล้วคิดว่าหนามไผ่หรือไม้ไผ่เนี่ยคงแทงตาลูกเขานะคะ แล้วตาโบลงไปทั้งสองข้างเลยนะคะ โบลงไปเลยนะคะตาบอดนะคะพอแม่เกียงรู้ข่าวแบบนี้แม่เกียง ยังไม่ทันได้ลงหาบ้านเลยแม่เกียงบอกเอาน้องมาก่อน เอาน้องมาก่อนเอามา ที่กรุงเทพก่อนต้องต้องเอามาไว้บ้านแม่กิ่งก่อนนะคะ เอามาไว้บ้านแม่กิ่งก่อนแล้วก็จะต้องเอาน้องไปตรวจสุขภาพอะไรเรียบร้อยนะคะก็ค่อยเอาเข้าบ้านแม่กิ่งนะคะต้องทำอย่างนั้นนะคะ โอ้ยน่าเวทนาจริงเลยแต่ละเคสแต่ละนี่จริงๆเนาะไม่รู้ทำยังไง นะคะ แถมน้องยังเล็กอยู่เลยนะคะเลยต้อง เลยต้องรับไว้ก่อนนะคะ โอ้มองหน้าแม่เหรอลูกมองหน้าแม่เหรอ แต่ยังดีน้องเดินได้น้องกินข้าวได้อะไรได้ปกตินะคะแต่น้องตาบอดนะคะ เดี๋ยวค่อยหาวิธีดูนะคะว่าต้องทำยังไงต่อไปนะคะเดี๋ยวค่อยหาวิธีดูอีกทีนะคะ สงสารมากๆเลย ทำไมชีวิตทำไมต้องอาภัพขนาดนี้ลูกเอ้ยน้องแมวน้องหมาน้องแมวทำไมน้องหมาน้องแมวลำบากลำบนกันเยอะขนาดนี้นะคะ ไม่รู้จะทำยังไง ส่วนน้องแมวที่เป็นโรคไตและตาบอดเจ้าของเขาบอกดีใจมากๆเลยที่ครูนุ้ยรับ รับไปนะคะเรียกแม่ครูนะคะแม่ครูรับไปนะคะรับไปดูแลนะคะก็จะไปรับด้วยตัวเองก็ถือว่าน้อง ได้บ้านที่อบอุ่นแล้วนะคะเพราะบ้านคุณนุ้ยนี่ก็เลี้ยงแมวยี่สิบกว่าตัวนะคะแต่ว่าเขาเลี้ยงระบบปิดนะคะ พอดีคุณนุ้ยเขามีเขามีแมวที่เป็นโรคไตอยู่ตัวหนึ่งเหมือนกันนะคะเขาก็จะดูแลไปพร้อมๆกันแหละนะคะ อืมต้องสู้เนาะ ขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆเลยนะคะใจจริงๆใจสู้จริงๆนะถึงจะกล้ารับแมวแบบนี้ไปนะคะใจใจใจต้องใจแบบ ใจสู้ใจกล้ามากๆเลยนะคะที่กล้ารับแมวแบบนี้เข้าไปนะคะ ส่วนแม่เกียงก็ ทิ้งไม่ได้จริงๆนะคะน้องแมวตาบอดสองตัวนะคะแม่เกียงต้องก็เลยต้องรับไว้ก่อนนะคะ สงสารน้องๆ ให้น้องๆปลอดภัยก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้น้องๆอยู่ค่อนข้างลำบากมากเลยอยู่ในกรง เล็กๆแล้วก็กินข้าวกับปลากระป๋องนะคะ คนที่เลี้ยงนี่เขาเขาก็ไม่มีกำลังทรัพย์นะคะเขาบอกว่าให้กินกับปลากระป๋องนะคะ แม่เกียงก็เลยบอกว่าเอาเป็นอาหารเม็ดให้น้องก่อนได้ไหมไม่ต้องให้กินปลากระป๋อง กว่าน้องจะมาถึงกรุงเทพเลยน้องจะแย่เอาให้กินปลากระป๋องนะคะเขาก็เลยจะเอาอาหารเม็ดให้เขาบอกแม่เกียงบอกว่ามีอาหารเปียกไหมเขาบอกว่าไม่มีนะคะเดี๋ยวแม่เกียงจะให้เขาไปซื้ออาหารเปียกให้น้องกินก่อนนะคะสงสารมากๆเลย ให้น้องกินปลากระป๋องน่าสงสารมากๆ อีกเคสที่ทิ้งไม่ได้เลยนะคะแต่ละเคสมานี่ค่อนข้างจะหนักๆทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วมีมีเอ่อ มีส่งมาอีกเยอะนะคะแต่บังเอิญไปอ่านสองสองข้อความเนี้ยบังเอิญเปิดเข้าไปอ่านสองข้อความเนี้ย นะคะบังเอิญเปิดไปอ่านสองข้อความนี้ เคสอื่นก็ช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะคะดูแลน้องๆกันนะคะเคสอื่นๆนะแม่เกียงช่วยไม่ได้จริงๆนะคะไม่ไหวแล้วนะคะไม่ไหวมากๆเลยนะคะแต่ก็ สงสารก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เดี๋ยวแม่เกียง จะต้องดูนะคะว่าเคสแมวตาบอดนี่เป็นยังไงบ้างนะคะแต่ยังขั้นแรกก็คือรับน้องมานะคะแล้วก็จะไปฝากไว้บ้านแม่กิ่งก่อนนะคะแล้วก็จะเอาน้องตรวจสุขภาพก่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้น้องมาก่อนนะคะว่าจะยังไงนะคะรอให้น้องมาก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ได้คำตอบนะคะว่าจะยังไงและจะมาตอนวันไหนนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับฟังเรื่องราว น้องแมวที่แต่ละเคสมานี่ค่อนข้างหนักๆทั้งนั้นเลยนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ